ในจังหวัดอยุธยา มีวัดร้างเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในป่าลึก ชาวบ้านเชื่อว่าวัดนี้ถูกสาปเนื่องจากพระที่อยู่ในวัดเคยทำผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรง วัดนี้จึงถูกทิ้งร้างและไม่มีใครกล้าเข้าไป ชาวบ้านมักได้ยินเสียงสวดมนต์และเห็นรอยเท้าปริศนาที่ปรากฏขึ้นในเวลาค่ำคืน นพ นักศึกษาปริญญาโทด้านประวัติศาสตร์ สนใจศึกษาเกี่ยวกับวัดโบราณและตำนานท้องถิ่น เขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับวัดร้างแห่งนี้และตัดสินใจไปสำรวจเพื่อนำข้อมูลมาทำวิทยานิพนธ์ วันหนึ่ง นพเดินทางไปยังวัดร้างในช่วงบ่าย เขาเตรียมตัวมาอย่างดี มีทั้งกล้องถ่ายรูป เครื่องบันทึกเสียง และสมุดจดบันทึก เมื่อมาถึงวัด เขาพบว่าวัดนั้นถูกปกคลุมด้วยต้นไม้และหญ้ารก อาคารวัดอยู่ในสภาพทรุดโทรมและมีรอยแตกร้าว นพเริ่มถ่ายรูปและจดบันทึกสิ่งที่พบเห็น ขณะที่เขากำลังสำรวจวิหาร เขาได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆ ดังมาจากด้านในวิหาร นพคิดว่าอาจมีพระหรือผู้คนมาเยี่ยมชมวัดเหมือนเขา แต่เมื่อเขาเข้าไปข้างในวิหาร กลับพบว่ามันว่างเปล่า เขาเดินสำรวจไปจนถึงโบสถ์ที่อยู่ถัดไป โบสถ์นั้นถูกทิ้งร้างมานานจนมีเถาวัลย์และไม้เลื้อยคลุมอยู่ทั่ว ขณะที่เขากำลังถ่ายรูปภายในโบสถ์ เขาเห็นรอยเท้าปริศนาที่ปรากฏ รอยเท้านั้นดูเหมือนรอยเท้าของพระสงฆ์ นพรู้สึกขนลุกแต่ยังคงสำรวจต่อไป เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงเย็น นพเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศของวัดเปลี่ยนไป อากาศเริ่มเย็นลงอย่างน่าประหลาด และเสียงสวดมนต์ที่เคยได้ยินเบาๆ นั้นกลับดังขึ้นและชัดเจนมากขึ้น นพพยายามหาต้นตอของเสียงสวดมนต์ แต่ไม่พบใคร เขาเดินไปที่ศาลาร้างที่อยู่หลังวัด ขณะที่เขากำลังบันทึกเสียงและถ่ายรูป เขาเห็นเงาของพระสงฆ์คนหนึ่งนั่งสวดมนต์อยู่ในศาลา พระสงฆ์นั้นมีใบหน้าที่เคร่งขรึมและดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า นพพยายามเรียกและถามว่าหลวงพ่อครับ ท่านคือใคร ทำไมถึงอยู่ที่นี่ พระสงฆ์หันมามองนพและพูดด้วยเสียงที่เงียบสงบว่า ข้าคือผู้ที่ถูกสาป อยู่ที่นี่เพื่อชดใช้ความผิดที่ข้าได้ทำ นพรู้สึกสับสนและกลัว แต่ก่อนที่เขาจะถามอะไรต่อ พระสงฆ์ก็หายไปในอากาศทันที นพรีบเก็บอุปกรณ์และตัดสินใจออกจากวัด แต่เมื่อเขาเดินมาถึงประตูวัด เขาพบว่ามันถูกปิดสนิทและไม่สามารถเปิดออกได้ ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงสวดมนต์ดังขึ้นรอบๆ และเงาของพระสงฆ์หลายรูปปรากฏขึ้นรอบตัวเขา พวกเขามองนพด้วยสายตาที่เคร่งขรึม นพพยายามตั้งสติและสวดมนต์เพื่อขอความช่วยเหลือ ประตูวัดเปิดออกเองและนพรีบวิ่งออกจากวัดทันที เมื่อเขามาถึงรถ เขาหันกลับไปมองวัดและเห็นเงาของพระสงฆ์ที่ยืนอยู่ที่ประตูวัดมองตามเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและหายไปในที่สุด หลังจากเหตุการณ์นั้น นพตัดสินใจเขียนวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับวัดร้างแห่งนี้และเรื่องราวของพระสงฆ์ที่ถูกสาป แต่เขาก็ไม่กล้ากลับไปที่วัดนั้นอีก เรื่องเล่าของนพกลายเป็นที่กล่าวขานในวงการประวัติศาสตร์และสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่ได้ยิน ไม่มีใครกล้าเข้าไปในวัดร้างนั้นในเวลากลางคืนอีกเลย